หัวใจมนุษย์ในยุคนี้เต็มไปด้วยความฟุ้งซ่านว้าวุ่นกังวล และหลายคนกำลังหลงคิดว่าเราจะสงบได้เมื่อได้สิ่งที่อยากได้ แต่ความเป็นจริงแล้วหัวใจไม่เคยสงบด้วยการเติมเต็มของดุนยา เพราะหัวใจไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อยึดติดกับดุนยา หัวใจถูกสร้างมาเพื่อจดจำและเชื่อฟังอัลลอฮ์ อัลลอฮ์ตรัสไว้ในอัลกุรอานว่า พึงรู้เถิดว่าการรำลึกถึงอัลลอฮ์เท่านั้น หัวใจจึงจะสงบ ยิ่งเราไกลจากอัลลอฮ์ยิ่งปล่อยให้หัวใจวิ่งตามสิ่งที่ต้องห้าม ทำบาปโดยไม่สะทกสะท้าน ใจเราจะเหนื่อย หนักและว่างเปล่า แต่หากเรากลับมาศรัทธา เชื่อฟัง ละสิ่งที่พระองค์ห้าม และหมั่นขอโดอาขออภัยโทษ อิสติฆฟาร์เยอะๆ อย่างจริงใจ ใจเราจะเริ่มเย็นลง เพราะใจรู้ว่าอยู่ในการควบคุมของพระองค์ วันนี้ลองกลับมาพูดกับใจของเราเองว่า แทนที่จะหาทางสงบในสิ่งที่อัลลอฮ์ทรงห้าม ลองหาความสงบในอ้อมกอดของพระองค์ ใจที่ไม่สงบมักเป็นใจที่ลืมอัลลอฮ์กลับมารำลึกถึงพระองค์ แล้วคุณจะเข้าใจว่าความสงบไม่ได้อยู่ในโลก แต่อยู่ในดุอา อินชาอัลลอฮ์